สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายในเดือนมีนาคมค่ะ จากภาพที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะมีดาวทั้งหมด 4 ดวง เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราจะดูความหมายแบบกว้างๆของดาวแต่ละดวงกันก่อน เริ่มจากดาวพุธนะคะที่จะเริ่มให้ผลวันที่ 3 มีนาคม มีเกณฑ์ของการเดินทางบ่อยมากขึ้นค่ะ การซุ่มทำอะไรอยู่แบบลับๆที่ไม่เปิดเผย หรือว่าเป็นการรักสันโดษ คุณค่อนข้างที่จะห่างเหินจากสังคมหรือคนรอบข้างด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางคน หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการเดินทางเป็นสายบุญค่ะ มีโอกาสที่จะได้ไปบูชาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ มีโอกาสได้เพื่อนหรือว่ารู้จักสังคมใหม่ๆ เรื่องของการเจรจาหรือว่าต่อรองทำเอกสารสำคัญนะคะ ควรติดตามถามไถ่ไว้หน่อย เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความสะดุดติดขัดได้อยู่ ต่อกันด้วยที่ดาวศุกร์นะคะ จะย้ายตามวันที่ 9 มีโอกาสในเรื่องของลาภผลบางอย่างค่ะ จากการสูญเสียหรือว่าต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ หรือว่าความเป็นอยู่ของใครบางคนในครอบครัว ที่คุณอาจจะยังคงต้องเป็นห่วงเป็นกังวลกัน บางคนมีโอกาสนะคะที่จะต้องเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่ การย้ายที่อยู่ตามที่ทำงานก็ได้ หรือว่าจากที่อยู่ตามลำพังก็อาจจะต้องย้ายกลับมาอยู่กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้อง พอกลางเดือนนะคะ วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ก็จะย้าย เริ่มจะมีสัญญาณที่ดีเข้ามาบางอย่างให้เห็นได้บ้างนะคะ ในเรื่องของรายรับผลตอบแทน จากที่ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ การทำมาหาได้ อาจจะได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันเท่าที่ควร หรืออย่างน้อยค่าใช้จ่ายก็จะค่อยๆเบาบางลงค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะได้ลาภผลบางอย่างจากหลักทรัพย์หรือว่าจากแดนไกล และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคารจะย้ายวันที่ 15 และก็ต้องมาเจอกับดาวคู่ศัตรูด้วยในตำแหน่งนี้ ถ้าไม่เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบระบบการทำงาน ก็อาจจะมีเรื่องของการโยกย้าย บางคนมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะ อันเนื่องมาจากเรื่องของการทำงาน หรือว่าจบจากงานเก่าเพื่อไปเริ่มต้นงานใหม่ๆ กับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพกันให้มากเป็นพิเศษค่ะ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายกันได้ และในที่นี้นะคะ ดาวพุธเพียงดวงเดียวค่ะ ที่ได้มาตรฐานหรือว่าคุณภาพของดาวที่อ่อนกำลัง นั่นก็คือเป็นประหรือว่าเป็นนิจ อย่าประมาทนะคะในเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะระยะใกล้หรือไกล ส่วนดาวที่เหลืออีก 3 ดวงนะคะ ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกัน และพอจับทั้งหมดนะคะเข้าไปอยู่ในจักรราศีก็จะออกมาเป็นรูปแบบอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้ ซึ่งดาวนะคะเข้าไปเกาะกลุ่มกัน รวมแล้วนะคะหลักๆจะอยู่แค่2ภพเรือนภพมรณะแล้วก็ภพสุภะ ดาวยังคงอยู่ระหว่างภพเรือนที่ดีแล้วก็เสียนะคะ รวมทั้งอิทธิพลของดาวเสาร์แล้วก็พระราหูค่ะที่เขารอตั้งรับอยู่ ฉะนั้นนะคะก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะ อดทนกันอีกสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอให้ดาวเขาทยอยออกจากภพมรณะไปก่อน ก็จะเหมือนกับฟ้าเปิดค่ะเป็นช่วงที่คุณจะได้พักหายใจหายคอกันได้บ้างนะคะ แล้วก็ไปตั้งรับกันอีกทีหนึ่งนะคะช่วงที่ดาวเขาทยอยใกล้เข้าภพวินาศ นี่แหละค่ะวัฏจักรชีวิตของคนเราก็วนเวียนอยู่แค่นี้ ไม่มีอะไรนะคะที่ดีอย่างเดียวหรือว่าเสียอย่างเดียวเป็นการถาวร ถ้าเรานะคะรู้กลไกการทำงานของจักรวาลแล้วก็ดวงดาว ว่ามีอิทธิพลกับเรารูปแบบไหนได้บ้างคุณก็จะสามารถวางแผนชีวิตของตัวเองได้เหมือนกัน รู้จักวิธีการตั้งรับที่ถูกจังหวะเวลานะคะมันจะช่วยผ่อนจากหนักได้เป็นเบาได้จริงค่ะ และโดยเฉพาะนะคะในภพสุภะที่มีพระเกศค่ะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกับพระราหูตรงนี้นะคะทำให้พระราหูมีความแข็งแกร่งมากขึ้นของพวกคุณได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยถือว่าไม่ธรรมดานะคะเป็นช่วงที่มีโอกาสนะคะที่คุณจะมีเรื่องของความเชื่อความเลื่อมใสศรัทธากับบางสิ่งบางอย่าง ความรู้สึกมันจะค่อนข้างเข้มข้นและก็ชัดเจนกว่าปกติทั่วไปค่ะ อยากจะไปตามสถานที่ต่างๆนะคะที่มีความเป็นสิริมงคล ไปเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาหรือว่าได้บูชาสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ มีโอกาสนะคะที่จะได้ไปแสวงบุญหรือว่าปฏิบัติธรรม ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับวัตถุโบราณหรือว่าของเก่านะคะช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้ค้นพบหรือว่าจัดงานที่เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความศรัทธา ลัคนากรกฎนะคะคุณเป็นราศีที่เด่นชัดมากที่สุดในเรื่องของจิตวิญญาณลางสังหรณ์ มันจะเป็นช่วงๆนะคะ โดยเฉพาะถ้าช่วงที่ดาวแล้วก็ภพเรือนเขาส่งเสริมกัน ถ้ามีความสนใจในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะคุณค่อนข้างที่จะศึกษาได้ดีเข้าถึงได้ไว หรือว่าถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่ว่ามากับสิ่งเหล่านี้เลยนะคะแต่ว่าความรู้สึกค่ะมันจะน้อมเข้าไปสู่เรื่องของหลักคำสอนการรักษาศีลการสวดมนต์ ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะคะขอให้คุณได้ไปได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจกัน ตรงนี้นะคะส่งผลมาตั้งแต่ 26 มกราคมแล้วค่ะ มีผลประมาณ 60 วัน และยิ่งดาวนะคะกลุ่มร่วมกันมากแค่ไหนการตีความก็จะยิ่งมีความซับซ้อนมากเท่านั้นค่ะ ในเดือนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องเด่นๆเข้ามาไม่กี่เรื่องหรอกค่ะแต่ว่ามีความเข้มข้นแล้วก็น่าจะยุ่งเหยิงกันพอสมควร เราจะไปกันทีละภพเรือนนะคะ เริ่มจากภพสุภานะคะภพเรือนนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ความยุติธรรม ศาสนาความเชื่อต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็การเดินทางไกล นี่คือความหมายเพียงบางส่วนนะคะที่จะถูกกระตุ้นให้ส่งผล โดยที่มีพระราหูค่ะเป็นตัวกระตุ้นหลักอยู่ในภพเรือนนี้ ในที่นี้นะคะดาวพุธจะเริ่มส่งผลก่อน เป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนภพวินาศแล้วก็ภพสหัชชะ ตอนนี้นะคะคุณภาพของดาวอยู่ในสถานะที่อ่อนกำลังค่ะ การกุมร่วมกับพระราหูนะคะซึ่งเป็นดาวที่เขาไม่ส่งเสริมกัน ถ้าจะมีอุปสรรคหรือว่าเรื่องยากบางอย่างแทรกเข้ามาได้บ้างก็จะอยู่ที่ตรงจุดนี้นี่แหละค่ะ ค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะคะในเรื่องของการเดินทาง ไปได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ไกล หรือว่าบางคนนะคะจากที่ไม่ค่อยจะได้ออกจากบ้านกัน เดือนมีนาคมนี้นะคะมีโอกาสนะคะที่จะต้องได้ออกไปไหนมาไหนนอกเหนือจากที่เคยกันบ้าง แต่ก็ยังคงต้องระวังนะคะเพราะว่าก็จะมีความสะดุดติดขัดได้บ้างค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าเพิ่งประมาทในเรื่องของความปลอดภัย หรือบางคนนะคะคุณอาจจะกำลังซุ่มทำอะไรบางอย่าง เป็นการซุ่มเรียนทักษะความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ก็ได้ เรามองว่านะคะช่วงนี้พวกคุณค่อนข้างที่จะสันโดษค่ะรักอิสระ จะทำอะไรหรือว่าจะไปไหนส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยตัวเองเป็นหลัก เป็นช่วงที่คุณจะไม่ให้ใครเข้าถึงเรื่องส่วนตัวของคุณได้ง่ายนัก ตัวเองนะคะก็จะให้ความสำคัญกับแค่บางเรื่องหรือว่ากับแค่บางคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกันกับคุณ ค่อนข้างที่จะมีความห่างเหินนะคะจากเพื่อนฝูงหรือว่าสังคมคนรอบข้างเหมือนกัน กับญาติพี่น้องบางคนนะคะบางคนอยู่บ้านเดียวกันค่ะแต่อาจจะแทบไม่ค่อยได้คุยกันต่างคนต่างยุ่งเรื่องของตัวเองกันนะคะไม่ใช่อะไร แต่ว่าเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือก็สามารถพึ่งพากันได้ และถ้าก่อนหน้านี้นะคะคุณมีปัญหาไม่ค่อยลงรอยกัน พอดาวทยอยย้ายออกจากภพมรณะนะคะปัญหาต่างๆมันอาจจะยังไม่ได้หมดไปสักทีเดียวหรอกค่ะแต่ก็จะค่อยๆเบาบางลง หรือว่าถ้าจะไปไหนนะคะส่วนใหญ่ก็จะชักชวนกันไปทำในสิ่งที่มีความหมายเช่นว่าไปทำบุญ ช่วงนี้นะคะพวกคุณส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะจะเป็นสายบุญกัน สังคมหรือว่าคนที่คุณมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่อนข้างที่จะเป็นสังคมที่ช่วยเหลือชี้แนะให้คำปรึกษานะคะเป็นประโยชน์พึ่งพาเกื้อหนุนกัน ส่วนว่าจะช่วยเหลือกันได้มากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ มีโอกาสนะคะที่จะได้เพื่อนเป็นชาวต่างชาติหรือว่าไปรู้จักกันบนโลกโซเชียลโลกออนไลน์ แต่ว่าถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะที่มากกว่าเพื่อนคุณอาจจะต้องพิจารณาให้ดีค่ะเพราะว่าบางคนนะคะก็เหมาะที่จะเป็นเพื่อนแค่นั้น อีกทั้งนะคะดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ยังมองว่าไม่ส่งเสริมสักเท่าไหร่ค่ะ ฉะนั้นนะคะ สถานะเพื่อนจะมีความยั่งยืนมากกว่า เพราะว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องไปเจอปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของมือที่3ด้วยเหมือนกัน และถ้าใครนะคะกำลังทำเรื่องของการเจรจา การต่อรองหรือว่าเอกสารสำคัญ หรือว่ารออนุมัติความคืบหน้าอะไรอยู่นะคะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายทวงถามติดตามด้วยนะคะ มันอาจจะมีความสะดุดล่าช้าเกิดขึ้นได้บ้าง สิ่งที่ควรจะต้องระวังนะคะ อันเนื่องจากความเป็นภพวินาศ นั่นก็คือเรื่องของการถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ การทำให้คุณถูกเข้าใจผิดหรือว่าเสื่อมเสียถูกมองไม่ดี จะด้วยสาเหตุใดไม่สามารถเจาะลึกหรือว่าชี้เฉพาะได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องอยู่ในช่วงเวลานี้ ตรงส่วนนี้นะคะอาจจะมีผลกับแค่บางคนค่ะ โดยเฉพาะนะคะเป็นคนที่อยู่ในสื่อสาธารณะ คนมีชื่อเสียง ช่วงนี้ก็อาจจะถูกพูดถึงนะคะงั้นต้องระวังเรื่องของการวางตัวการแสดงความคิดเห็นให้ดีค่ะ มีคนจับผิดเพ่งเล็งอยู่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการเข้าใจผิดกับเพื่อนบางคนนะคะ อันเนื่องมาจากความเข้าใจผิดได้ ความหมายมันสามารถตีความได้หลากหลายนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นเพียงแค่จุดเล็กๆน้อยๆค่ะ อะไรที่มันเป็นความเข้าใจผิดนะคะ และก็ไม่เป็นความจริง เวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เองนะคะ คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไร สิ่งที่เราตีความนี้นะคะ เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่าง แต่ว่าเค้าโครงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อให้คุณจะต้องได้ยินเรื่องที่ไม่ดีของตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เป็นความจริง คุณสามารถปล่อยผ่านได้เลย และสำหรับดาวอาทิตย์นะคะ ที่เขาจะย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกัน ความหมายนี้นะคะ จะมีผลหลังวันที่ 14 เป็นต้นไป แล้วก็มีผลไปอีก1เดือน ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะกำลังจะออกจากภพมรณะกันแล้ว เป็นช่วงที่คุณจะได้พักหายใจหายคอกันได้บ้างค่ะ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ของพวกคุณนี้นะคะ เรื่องของการเงินนี่หมุนเข้าหมุนออกกันมาพักใหญ่แล้วค่ะ กำลังจะเข้าสู่สภาวะปกติกับเขาได้บ้าง ซึ่งโดยเฉพาะนะคะ ดาวอาทิตย์ของคุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดกัน กลางเดือนเมษายนนะคะ สัญญาณที่ดีในเรื่องของรายได้ผลตอบแทนนะคะ น่าจะมีเข้ามากันให้เห็นได้บ้าง แต่ก็จะค่อยๆเข้ามานะคะ เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นแบบก้าวกระโดดค่ะ คุณต้องใจเย็นๆ แต่ว่าทิศทางที่ดีนะคะ มันก็มีรออยู่ในเบื้องหน้า อย่างน้อยนะคะ หลุดออกจากภพเรือนที่เสียมาได้ รายได้นะคะ หรือว่าผลตอบแทนก็น่าจะมากกว่าค่าใช้จ่ายกันได้บ้าง หลักๆแล้วนะคะ ถ้าช่วงนี้คุณจะต้องหมดเงินไป ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางกัน ไม่ว่าจะไปด้วยช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะ ตรงนี้เหตุผลก็เพราะว่าดาวที่กุมร่วมกัน และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ คุณก็จะมีลาภผลจากการเดินทางด้วยเช่นกัน บางคนนะคะ ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมค่ะ การเดินทางไปไหนของพวกคุณนะคะ เป็นการไปเพื่อหาแรงบันดาลใจก็ได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้หมดนะคะ และคุณเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ของการเดินทางมากขึ้นด้วยในเดือนมีนาคม ถ้าไม่เป็นการเข้าสังคมก็อาจจะเป็นการเปิดมุมมอง เปิดโลกทัศน์ของตัวเอง บางคนก็อาจจะมีลาภผลจากทรัพย์สินมรดกเข้ามาค่ะ หรือว่าถ้ามีที่รกร้างว่างเปล่านะคะ สามารถทำให้พลิกฟื้นกลับมาใช้ประโยชน์ได้ หรือว่าถ้าเป็นการทำการเกษตร ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากพืชผลของตัวเอง ลาภผลจากทรัพย์สินมีหลายรูปแบบนะคะ บางคนมีบ้านมีคอนโดให้เช่าก็ได้เหมือนกัน ที่แน่ๆนะคะ จะเป็นลาภผลจากการทำงานของคุณ และโดยเฉพาะนะคะ คนที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าทำการค้าการขาย รายได้ก็อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควร กลางเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามาเห็นกันได้บ้าง แต่ถึงอย่างไรนะคะ คุณก็ต้องดูภาพรวมของเศรษฐกิจบ้านเมืองประกอบด้วย ยังไงก็ยังคงต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ละสายงานอาชีพนะคะ ก็จะมีการขับเคลื่อนค่ะ แค่ว่าจะมากจะน้อยแต่ละประเภทไม่เหมือนกัน ที่เด่นๆนะคะ ก็จะเป็นสายงานที่เกี่ยวกับการให้ความรู้ หรือว่าเป็นการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่นทุกรูปแบบนะคะ มีหลายอาชีพมากนะคะ ที่เกี่ยวกับสองสิ่งนี้ ซึ่งเป็นสายงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ ต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นลาภผลจากแดนไกลด้วยก็ได้ อีกทั้งนะคะ ต่อให้คุณจะมีภาระเรื่องของค่าใช้จ่าย แต่ก็จะมีผู้ช่วยเหลือที่สามารถแบ่งเบาภาระของคุณได้ด้วยเช่นกัน ยังมีคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน ใช่ว่าจะต้องต่อสู้กันแต่เพียงลำพัง ถือว่าเป็นเดือนที่จะต้องขยันกันให้มากๆค่ะ เพราะว่าลาภผลบางอย่างนะคะ จากความทุ่มเทของพวกคุณ ถ้าไม่ส่งเสริมในเดือนมีนาคมนะคะ ก็จะเป็นที่เดือนเมษาที่ดาวเขาจะได้มาตรฐานเป็นมหาอุด ถ้าขยันกันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษามาตรฐานที่ดีกันเอาไว้ สำหรับเรื่องของการเงินก็น่าจะประมาณนี้นะคะ มาต่อกันที่ภพมรณะค่ะ จะเกี่ยวกับเรื่องของความพลัดพราก ความห่างเหิน โรคภัยไข้เจ็บ มรดก ต่างถิ่นต่างแดน การเดินทางไกล การโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ มีดาวเสาร์ที่เขาตั้งรับอยู่มาพักใหญ่แล้ว ไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าต้องทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ กรกฎแค่จะต้องทำใจ ดาวเสาร์เขาจะคอยต้องหาเรื่องให้ได้ขุ่นมัวนะคะ จะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เป็นไปได้หมด คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยากค่ะ เป็นปัญหาจุกจิกซะด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่งก็น่าที่จะชินกันแล้ว และในภพเรือนนี้นะคะสำหรับดาวอังคาร ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะกำลังส่งเสริมในด้านที่ดีก็จะลดน้อยลงไปสักนิดนึงค่ะ แต่ก็ยังจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ แต่สำหรับดาวศุกร์นะคะ ถือว่ามีความแข็งแกร่งพอสมควร โดยเฉพาะกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นมหาอุดต้นเดือนเมษายนเหมือนกัน เดือนคริสต์เมษายนนะคะ ของพวกคุณจะมีดาวที่เป็นมหาอุดอยู่ถึง2ดวง ตอนนี้นะคะก็เหมือนกับว่าเป็นการปูรากฐาน ถึงจะเหนื่อยนะคะ แต่ก็ไม่เหนื่อยเปล่ากันแน่นอนค่ะ เริ่มจากดาวศุกร์กันก่อนนะคะ ที่จะย้ายเข้ามาวันที่ 9 มีนาคม เป็นตัวแทนมาจาก2ภพเรือน ภพลาภะ และก็ภพพันธุ เรื่องของธาตุนะคะ ดาวศุกร์เรามองว่าไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ เป็นดาวที่ปรับตัวได้เก่ง เพราะว่ามีทั้งความเป็นดิน เป็นลม โดยเฉพาะความเป็นน้ำนะคะ ผสมผสานอยู่ในตัว แค่ว่าจะต้องอาศัยเรื่องของการปรับตัวช่วยด้วยส่วนหนึ่ง ตรงส่วนนี้นะคะ เราจะพูดถึงความหมายที่นอกเหนือจากการทำงานปกติทั่วไปของคุณกันบ้าง ลาภผลที่จะเชื่อมโยงกับภพมรณะนี้นะคะ อาจจะต้องแลกมากับบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องของหลักทรัพย์ความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วก็ถือว่าตรงนี้ยังมีจุดรั่วไหลในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ กับบ้านรถหรือว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้าง มีผลต่อเนื่องมาจากช่วงก่อนหน้านี้นะคะ จะว่าไปเหมือนว่าจะยังทำกันไม่เสร็จสิ้นดีนะคะ บางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซม ต่อเติม ตกแต่ง จะจัดสวนตัดต้นไม้ ต่อประกันรถซ่อมบำรุงเป็นไปได้หมดค่ะ ตรงนี้นะคะยังมีจุดรั่วไหลโดยเฉพาะกับสิ่งที่พูดมา ระวังได้ช่างทำงานไม่ถูกใจไว้หน่อยนะคะ หรือไม่ก็จะทำให้งบบานปลาย หรือไม่ก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพกันค่ะ การเจ็บป่วยของใครบางคนในครอบครัวก็ได้ หรือว่ากับเพื่อนฝูงบางคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเพื่อน เขาเจ็บป่วยไม่สบาย หรือว่ามีวิกฤตบางอย่างในชีวิตก็ได้ หรือว่าถ้าใครนะคะทำอะไรกับเพื่อน เน้นเฉพาะที่มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องระวังความขัดแย้งกันหน่อย เรื่องของทรัพย์สินบางคนนะคะ ครอบครัวอาจจะมีการแปรรูปไปเป็นตัวเงิน เอามาใช้ในการลงทุนหรือว่าใช้ในความจำเป็นบางอย่างในครอบครัว ส่วนบ้านไหนนะคะที่มีเรื่องของผลประโยชน์ มรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะมีความยุ่งยากพอสมควรค่ะ ภพเรือนนี้นะคะยังไงก็จะต้องมีเรื่องวุ่นๆบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องในบ้าน แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แต่ละบ้านไม่เหมือนกันนะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างได้แค่เพียงบางส่วน แต่ว่าทิศทางมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ และในทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าคุณมีการลงทุนที่อยู่ต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นลาภผลจากแดนไกลจะส่งผลดีกับภพเรือนนี้เช่นกัน บางคนคุณมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัย เช่นว่าย้ายที่อยู่ตามที่ทำงาน หรือจากที่อยู่ตามลำพัง ได้ย้ายกลับมาอยู่กับลูกกับหลานกับญาติพี่น้องก็ได้ หรือว่าอาจจะมีความเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ ต้องไปนอนโรงพยาบาล มีโอกาสนะคะ เกณฑ์ที่จะได้ย้ายที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว และที่บอกว่าลาภผลที่จะต้องแลกมากับการแลกเปลี่ยนกับบางสิ่งบางอย่าง เช่นว่ามรดกค่ะ ถ้าคุณได้มาอาจจะต้องแลกมากับการสูญเสียคนอันเป็นที่รักไป หรือว่าถ้ามีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย เรียกค่าเลี้ยงดูนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะชนะ บางคนได้เงินก้อนจากการถูกจ้างออกจากงานก็เป็นไปได้ ตรงนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนเป็นลาภผลจากการเดินทางค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องห่างหรือว่าต้องจากครอบครัวไป ฉะนั้นจะมีเรื่องลักษณะนี้นะคะ จะรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งสำหรับบางคน และสุดท้ายนะคะ ดาวอังคาร จะย้ายตามเข้ามากลุ่มร่วมกับดาวศุกร์วันที่ 15 คุณภาพของดาวนะคะยังจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง ออกจากความเป็นมหาอุดแล้วนะคะ เรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนตรงนี้ถือว่าดีค่ะ ดาวธาตุลมเข้าไปอยู่ในภพธาตุลม ส่วนในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ก็จะไม่ต่างอะไรกับดาวศุกร์ ถ้าเป็นคนนะคะก็ถือว่ามีศัตรูคนเดียวกัน นั่นก็คือดาวเสาร์ ตรงนี้นะคะให้ความหมายไปในทิศทางเดียวกัน ตรงที่เรื่องของการทำงานค่ะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย เปลี่ยนรูปแบบวิธีการทำงานบางอย่าง สำหรับดาวอังคารกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ที่ส่งเสริมกันนะคะ มาดูว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากที่พูดไปได้บ้าง ดาวอังคารเป็นตัวแทนมาจากสองภพเรือนเช่นกัน ภพกัมมะแล้วก็ภพปุตตะ ตรงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน หรือว่าเป็นการโยกย้าย ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะ การทำอะไรรูปแบบเดิมๆ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นความคืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ คุณอาจจะมีความคิดที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานบางอย่างของคุณ ซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะทำให้คุณได้ต้องศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปด้วย ถ้าเป็นพนักงานบริษัท นอกจากที่จะมีการปรับเปลี่ยนในองค์กรแล้วนะคะ บางคนคุณมีโอกาสได้ย้ายงานเปลี่ยนสายงานไปเลยก็ได้ รูปแบบการทำงานนะคะ ย่อมที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ สิ่งที่คุณคุ้นชินกันนะคะ บางทีผลตอบรับอาจจะไม่ดีเหมือนเดิม คุณก็จะต้องปรับเปลี่ยนกันไปโดยปริยาย หรือว่าจากที่ไม่ค่อยมีลูกค้าต่างชาติ ช่วงนี้ก็อาจจะมีลูกค้าต่างชาติเข้ามามากขึ้น และในส่วนที่ดาวอังคารนะคะ กับดาวเสาร์ที่เขาจะต้องมาเจอกันแบบตัวต่อตัวแบบนี้นะคะ ยังคงต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวไว้หน่อยค่ะ ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ บางคนนะคะก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของบุตรหลาน ลูกน้อง น้องสาวน้องชายหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยไม่สบายกัน ช่วงนี้ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพ บางคนเป็นเรื่องของการสืบทอดตำแหน่งนะคะ จากคนที่เกษียณอายุ หรือว่าเป็นการสืบทอดกิจการงาน ความรู้จากคนในครอบครัว ที่คุณสามารถเอาไปประกอบอาชีพได้ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ก็จะมีเหตุให้คุณจะต้องห่างเหินจากสังคม คนในครอบครัว เช่นว่าคุณอาจจะต้องไปทำงานที่ไกลๆห่างลูกห่างหลาน หรือว่าลูกหลานก็อาจจะต้องแยกไปเรียนที่อื่นแทน ว่าที่คุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์ช่วงนี้คุณอาจจะต้องดูแลตัวเองกันให้ดีค่ะ จะลุกจะนั่งจะเดินเหินไปไหนอย่าประมาทนะคะ เรื่องของบริวารถือว่าตรงจุดนี้มีจุดที่ยังต้องระวังอยู่ หรือว่าถ้าคุณมีลูกน้อง ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องวุ่นๆค่ะ ที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการมากเป็นพิเศษ เรื่องของการเสี่ยงโชคก็เช่นกันนะคะ เอาแค่พอได้ลุ้นค่ะ ภพเรือนนี้ยังไม่ส่งเสริมมากนัก สุดท้ายนะคะ เราจะสรุปเนื้อหาสั้นๆสำหรับคลิปเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ พยายามนะคะ รักษามาตรฐานในเรื่องของการทำงานของตัวเองกันให้ดี ทิศทางที่ดีมันมีรออยู่นะคะในเบื้องหน้า บางส่วนก็อาจจะได้ไปเก็บเกี่ยวลาภผลกันในเดือนถัดไป บางคนก็อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีบางอย่างเข้ามา ซึ่งนะคะส่วนใหญ่จะต้องมาจากน้ำพักน้ำแรง จากการกระทำของพวกคุณในปัจจุบันที่ทำกันอยู่นี้ สร้างเหตุไว้อย่างไรดีแค่ไหน คุณย่อมได้รับผลที่คู่ควรกันเท่านั้นค่ะ ทำปัจจุบันให้ดีนะคะ อนาคตก็จะดีตาม มีเพียงเรื่องเดียวนะคะที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านนะคะ ที่ดูแล้วยังมีเรื่องที่คุณจะต้องเป็นห่วงเป็นกังวลกัน แต่เดี๋ยวพอดาวทยอยย้ายออกจากภพมรณะไปนะคะ หลายๆอย่างก็จะค่อยๆเริ่มคลี่คลาย หรือว่าจะเป็นเรื่องของคน โดยเฉพาะนะคะถ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไม่ต้องเป็นเน้นมากค่ะ ในช่วงที่ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนกัน เมื่อเราทำหน้าที่ที่จะต้องมีต่อครอบครัวแล้ว ก็รู้จักเว้นระยะห่างให้กันและกันค่ะ ที่เหลือนะคะก็เอาเวลามาพัฒนาตัวเอง และโดยเฉพาะคนโสด ต่อให้คุณจะมีคนเข้ามานะคะ แต่เมื่อคุณรู้เกณฑ์นี้แล้ว ว่าปัญหามันสามารถที่จะเป็นอุปสรรคในการพัฒนาความสัมพันธ์ของพวกคุณได้ คุณสามารถเลือกที่จะหลบหลีกได้นะคะ ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณจะยังไม่ได้คิดจริงจังมากนัก หรือว่ามีภูมิต้านทานมากพอแล้วนะคะ ไม่ได้เสียใจกับเรื่องพวกนี้ง่ายๆ ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ และสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฟังคลิปดาววันเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งมีการพยากรณ์ดาวที่ทักษาจรเป็นกาลกินีด้วย มีผลไปถึงวันเกิดของพวกคุณกันนะคะ เป็นข้อมูลประกอบในการดูคลิปรายเดือนค่ะ เราได้แนบลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ที่เราตั้งใจทำมากๆค่ะ อีกคลิปหนึ่งนะคะที่เราอยากให้ฟังกัน และก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปเดือนมีนาคม หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ